สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับสวัสดีครับบ้าวดำครับ
มาเห็นกันเมิดมือนะค่ะมือเนี่ยตั้งแต่เช้าพุ่นนะคะ ไปเล่าบุญพี่น้องพี่น้องเอ้ยใกล้มือใกล้เว้นมันละกันยังบ่เมิดค่ะพี่น้องสาวเฉิ่มหลายหลายรวมถึงพี่น้อง FC นะค่ะสาวเฉิมก็ขอเราขอก้าวไปทางนี่ล่ะมาร่วมบุญร่วมงานน้ำกันค่ะในวันที่4 ธันวาเนี่ยอีกบ่กี่มื้อนี่เนาะค่ะวันอาทิตย์สิมาเนี่ยพี่น้องนั่นล่ะจังใดก็มาร่วมบุญน้ำสาวเฉิมเด้อค่ะพี่น้องที่ท่านใดที่ว่าสะดวกกะบ้านใกล้เรียนเคียงกะโทรมานัดโทรมาหยังมาร่วมบุญน้ำกันค่ะครั้งหนึ่งในชีวิตของนายหูดำเนาะค่ะกะส่วนสาวเฉิมกับว่าเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตของสาวเฉิมกะมีครั้งที่สองค่ะเพราะว่าครั้งแรกกะเฮ็ดให้น้องไปแล้วเนาะค่ะทั้งครอบครัวสาวเฉิมบัดนี้ก็จะเป็นทั้งบ้านนายหูดำค่ะนั่นล่ะค่ะก็มีคือเก่าเนาะค่ะเนาะพี่น้องพี่น้องแต่ละท่านเพิ่นก็มาร่วมบุญร่วมหยังนี่ก็มีทุกมื้อทุกมื้อค่ะสาวเฉิมก็สิอดบ่ไหวบอกบ่ได้ก็เอามาทายมาทำให้พี่น้องแล้วก็มาฝากความคิดฮอดคิดถึงนี่แหละเพราะว่าบ่ได้อัดคลิปกะอยู่บ่ได้พี่น้อง
<laughs>
หันสิอัดคลิปอย่างบุค่ะไปเล่าคนก็อยากอัดอยากอัดเด้พี่น้อง
ไปเล่าเบิดมือครับ
แต่ว่าก็ย่านเพิ่นอายกล้องอายหยังเฮาก็บ่กล้าอัดกะ ไปเรื่องทุลอกธุระอีกไปซอพอไปหยังกะนั่นล่ะก็อยากให้เบิ่งอยู่ว่าไปเวียกไปงานช่วงมันยากเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ายากในการทำบุญกะสู้ทนไปเอาแล้วกะ ให้มันผ่านพ้นไปด้วยดีก็คิดว่าผลบุญผลกุศลก็มีแก่เฮาแก่พี่น้องที่ว่าเพิ่นร่วมบุญนี่แหละเด้อค่ะ เอาบัดนี้ค่ะพี่น้องอันนี้กะอย่าเพิ่งแกะก็ได้นี่เนาะเดี๋ยวเฮาก็มาบอกพี่น้องซะนี่อันนี้ นี่ ก็เริ่มจากกล้องนี้ก่อนหมดแล้วไปเถอะ
แบบนั้นฮะ
หมดแล้วเนาะอันนี้ก็ส่งมาจากค่ะมื้อนี้ก็ขอขอบพระคุณเนาะค่ะแล้วก็ขออนุโมทนาบุญคิดว่าก็จะเป็นโปรยทานเนาะค่ะหรืออาจจะเป็นอีหยังกะคอยมารอเบิ่งกันพี่น้อง พี่เนาะค่ะอันนี้เขียนไอ้ส่งมาจากคุณจิระวรรณเนาะค่ะจรุนรักเนาะค่ะ จิระวรรณจรุนรักเนาะค่ะจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนาะค่ะเบิ่งเป็นอย่างพี่น้อง แน่เห็นบ่พี่น้องเพิ่นก็ส่งมาอยู่ผู้ลังคนเพิ่นพับบ่ได้หลายหรือผู้ลังคนเพิ่นก็สั่งซื้อมาจังซี่ก็มีหน่อยแต่ว่าก็อยากขอร่วมบุญสาวเฉิมบ่ได้ว่าหยังเลยเด้อค่ะพี่น้องมีแต่ก็ขออนุโมทนาบุญนำเนี่ยค่ะคือจังเช่นมื้อนี้คือกันก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญกับ พี่เนาะค่ะมึงดูอ่านไปบางหันกับสมองสาวเฉิมจำบ่ค่อยได้พี่จิราวันเนาะค่ะจิระวันเนาะค่ะจรุนรักเนาะค่ะจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะสาธุสาธุเด้อค่ะเดี๋ยวสาวเฉิมจะได้เขียนใส่กระดาษไว้ก่อนเอาขออนุญาตเต็งไว้นี่ก่อนเนาะเพราะสิบ่ได้ลงกล้องนี่ค่ะ
สาธุครับ
งามนี่มึงดูเถอะ งามนี่พี่น้องได้รับทางบ้านสาวเฉิมเนาะเพิ่นอยากไปร่วมบุญค่ะเพิ่นได้เบิ่งคลิปเบิ่งอย่างที่สาวเฉิมได้แก่ของโปรยทานของพี่น้องร่วมบุญมาจังซี่นะโอ้เพิ่นกะอนุโมทนาสาธุน้ำเหมิดค่ะไปเล่าบุญพี่น้องป้องไปเฮาน่ะสาธุสาธุเป็นจังบุญเนาะสาวเฉิมสั่นมีแต่คนปลาบปลื้มปิติน้ำค่ะว่าพี่น้องเพิ่นมาร่วมบุญน้ำได้ฮักได้แพงสาวเฉิมจนมาฮอดมือนี่รวมถึงชาวบ้านค่ะพอไปเล่าบุญไปบอกบุญเพิ่นล่ะเพิ่นก็พับกันมาลงจุ้งกิ้งพับกันหลายเพิ่นว่าสิได้เท่าใดเพิ่นก็อยากพับเนาะค่ะรวมถึง
บ่เคยมี
พี่น้องที่ว่าเพิ่นบ่ได้พับน่ะเพิ่นส่งเงินเหรียญให้เฮาน่ะเนาะเธอเนาะ
เราเรียน
เงินเก็บเหรียญเพิ่นอีหยังแต่ค่ะนั่นล่ะเอามามอบเอามาหยังให้สาวเฉิ่มก็จะเป็นสะพานบุญให้เพิ่นคือกันกับมาพับมาหยังนะคะบางทีก็ได้สั่งได้เฮ็ดหยังเอาเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วก็บางทีก็บ่ได้มีเวลาหลายแล้วก็ บอกหมู่บอกพวกก็ร่วมยินดีนำกันหมดพี่น้องมึงดูเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งเนาะค่ะ มาอีกกล่องนึงอันนี้ส่งเสียนแตกออกนะคะ อันนี้ส่งมาจากเนาะค่ะพี่ สุจิตราเนาะค่ะศรี ชินเลิศเนาะค่ะพี่สุจิตราศรีชินเลิศเนาะค่ะจากจังหวัดนครราชสีมาเนาะค่ะ <laughs> มาเบิ่งกันเนาะค่ะแล้วส่วนสีมาอ่านหลงนครราชสีมากับนครศรีธรรมราชเนาะค่ะบางทีก็เลยได้ย้ำเนี่ยตรงนี้ น่าเห็นว่าพี่น้องเพิ่นส่งมาน่ะพูดอ่ะเบิ่งดูค่ะ นี่ล่ะพี่น้องเพิ่นน่ะบางท่านเพิ่นก็ส่งมาบอกสาวเฉิ่มก้อนล่วงหน้าอยู่ดอกว่าสาวเฉิมเอื้อยหรือพี่หรือน้องหรือหยังพับได้ซ้ำนี่เด้อจังซี้เบิ่งดูพี่น้องซ้ำนี่ก็เป็นบุญเป็นหยังเป็นกุศลล่ะเนี่ยกราบอนุโมทนาสาธุนำเด้อค่ะนี่ล่ะ
สาธุครับ
จังใดก็บ่ได้น้อยบ่ได้หลายนี่ถ้าเบิ่งรถพี่น้องมืองานเนี่ยค่ะกราบอนุโมทนาสาธุสาธุน้ำพี่สุจิราเนาะค่ะศรีชินเลิศเนาะค่ะสาธุสาธุเด้อค่ะเสียไว้นี่ก่อนเพราะว่าเราเสริมกับสิมัดรวมกันเขียนใส่ถุงมือนั่นเสริมยังไม่ยอมอีกเด้อค่ะเสริมจะต้องมาบอกบุญพี่น้องพร้อมกันหมดมือก่อนมืองานนี่แหละมืออื่นนี่แหละเราจะได้ชมหรือว่าได้ร่วมบุญคักๆแน่ๆอีหลีนำกันค่ะโดยส่วนนี้กับพี่น้องได้เห็นแน่นอนเนาะค่ะ กล้องมือนั่นที่บ่มีซื้อก็ลืมไปเด้อค่ะเป็นกล้องมาจากของพี่ติ๊กเนาะค่ะกราบอนุโมทนาสาธุนะพี่ติ๊กเด้อค่ะเพิ่นก็ได้บอกอยู่ว่าเพิ่นก็ลืมแปะซื้อมาให้อีหลี
ครับ
เนาะสาธุสาธุเด้อค่ะพี่ติ๊ก แล้วก็มีอีกกล้องนึงที่ว่าบ่ได้ซื้อหั่นกะพี่หญิงเด้อค่ะอีกท่านนึงนึกได้ล่ะกราบอนุโมทนาสาธุน้ำพี่หญิงนำเด้อค่ะสาธุสาธุค่ะ
ครับ
อันนี้เนาะค่ะส่งมาจากพี่สิริกุล เดชฤาษีเนาะค่ะเดชราศี อ่านว่าจังไหนเนี่ยพี่น้องเดี๋ยวได้บึดจากจังหวัดใดเพิ่นบ่ได้เขียนมาบอกเนาะค่ะพี่สิริกุลเดชราศีเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งดู มื้อนี้กล้องทอๆกันหมดเลยเนาะเธอเนาะ อนุโมทนาบุญพี่น้องจ่อเขาจ่อเขาแล้วค่ะ มื้ออื่นก็สิ้นเดือนละกับเหลืออีก4มื้อบัดนี้ค่ะดู บึดเดียวอีหลีเด้ นี่ โอ้ นี่ค่ะ งามงามพี่น้องนี่อันนี้เพิ่นก็มัดเอาคือสาวเฉิ่มมัดนี่ล่ะแต่ว่าสาวเฉิมเพิ่งมัดแล้วบ่ได้ตีไว้หลายก็ยังหุบอยู่เนาะค่ะก็มีดอกบานดอกหุบแต่ว่านี่พี่เพิ่นมา3สั้นมึงดูเอ้ยความพิถีพิถันเนาะพี่น้องนี่ล่ะจังว่าสาวเฉิมว่าขออนุโมทนาบุญนำเด้อแต่ละท่านก็ได้พุ่นน่ะ ครับ บ่ต้องคิดว่าน้อยว่าหลายเนาะพี่น้องได้ร่วมบุญนำกันสาวเฉิมก็ว่าเป็นบุญใหญ่ล่ะงานบวชก็บ่แม่นแค่นั้นเด้อค่ะเป็นบุญใหญ่ของเฮาอีหลีที่ได้ร่วมบุญนำกันเนี่ยพี่น้อง สอนนี่สาวเฉิมนะ ปลื้มปิติคือเพิ่นมานั่นล่ะ FC เพิ่นก็ส่งอนุโมทนาบุญมานำกันหลายหลายบางทีก็ยังตอบบ่ฮอดบ่ถึงก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆนะค่ะ
ครับ
อันนี้เนาะค่ะก็ส่งมาจากอีกหนึ่งกล่องค่ะจากจังหวัดสระแก้วอันเนี้ยค่ะพี่รัตนีเนาะค่ะ สาลีงามเนาะค่ะพี่รัตนีสาลีงามจากจังหวัดสระแก้วเนาะค่ะ นี่ บ้า พี่น้องเพิ่นอยากเฮ็ดร่วมบุญนำเฮาแท้เด้คันเอามีบุญมีงานเนี่ยพี่น้องพุ่นน่ะโอ้เบิ่งดูเถอะ มื้อนี้ขอเปิดกล้องให้พี่น้องเบิ่งได้หลายๆอยู่พุ่นน่ะ มีทุกรูปทุกทรงเนาะความประดิษฐ์ประดอยความ ตั้งใจเนาะค่ะเฮ็ดศีลเฮ็ดธรรมนี่ล่ะเกิดในศาสนาพุทธก็มีเสน่ห์ตรงนี้นำแน่ บ่ว่าการบ่ว่างานหยังคันได้เห็นแล้วก็เป็นคำหลักคำสอนเพิ่นพาเฮ็ดตามจารีตประเพณีใดเฮาก็เฮ็ดตามเนี่ยความงดงามของคนอีสานหรือว่าคนไทยเฮาเนาะค่ะกราบอนุโมทนาบุญนำเด้อค่ะสำหรับพี่
ครับ
FC จากสระแก้วเนาะค่ะพี่รัตนีสาลีงามค่ะสาธุสาธุเด้อค่ะ
ครับ
แม่ว่าหม่องเฮาไป
อืม
<laughs> หม่องเฮาผ่านเนาะแม่เนาะ จังหวัดสระแก้วเฮาได้ผ่านอยู่ได้เห็นชายแดนนำเพิ่นอยู่ ชายแดนจากแคนโบเดียเนาะพี่ว่าแยกที่จะไปแคนโบเดียนะแยกที่จะไปด้านนอกก็เห็นอยู่ค่ะ มาค่ะอีกหนึ่งกล่องเนาะค่ะจากพี่กัญญพัฒน์เนาะค่ะพี่กัญญพัฒน์จันกล่ำเนาะค่ะ จากจังหวัดอันนี้บ่มีจังหวัดคือกันนะค่ะพี่กัญญพัฒน์จันกล่ำเนาะค่ะนะ แกะเบิ่งนำกันพี่น้อง งามงามมีแต่อันงามๆ ขนาดว่าเฮามัดเฮาก็ยังงามเนาะพูน่ะโอ้อันนี้นะพี่น้องมาเบิ่งค่ะ สาธุเด้อค่ะพูน่ะมีฮอด12ล้านให้ได้กลับคืนไปเด้อพี่น้องเด้อ12ล้านคูณ2เป็น24ล้านไปโลดเด้อค่ะพูน่ะเพิ่นเอาจากอันนี้มาประดิษฐ์จากอีหยังก่อนเนี่ยเธอเพิ่นเอิ้นน่ะ
ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่เนาะโอ้ เฮ็ดดีนี่เนาะเพิ่นเฮ็ดจังไดเนี่ยแผ่นลอตเตอรี่น่ะ
ของเขาดูของเขาเลยมันเลย
<laughs> ลอตเตอรี่เฮาก็มีเหมือนแม่ตู้เฮ็ดนำกันน่ะอยู่ไสบุ
ที่ถุง
อยู่ในถุงใดก็มี
ถุงนุ่มถุงนุ่ม
ดูใส่ลงบนดูมันน่ะ
เป็นห่อข้าวหมก <laughs> ห่อข้าวหมกมึงดูบัดเนี่ยอุ้ยเอาเฮ็ดแต่ว่าก็บ่เป็นหยังค่ะก็งามคือกันโอ้เพิ่นเฮ็ดเด้อละเอียดบ่นะ กราบอนุโมทนาเบิ่งแต่ละอันบ่แม่นอันเหรียญนึงเด้พุ่นน่ะ ต้องหลายเนี่ยพี่น้องเพิ่นใส่น่ะพุ่นน่ะ กราบอนุโมทนาบุญนำเด้อค่ะพี่กัญญาพัฒน์จันกล่ำเนาะค่ะที่ว่ามาร่วมบุญในครั้งนี้ก็ส่งลอตเตอรี่มาก็ขอให้พี่น้องทุกๆท่านนี่แหละเนี่ยค่ะจงได้คืนกลับไปเด้อค่ะหยิบใบใดก็ขอให้แม่นเด้อค่ะ
ใกล้แล้วครับ
ในงวดนี้ก็หรือว่าอาจจะเป็นงวดต่อไปก็นั่นล่ะค่ะ
ใกล้ถึงมือแล้ววะ
นึงแล้วมันก็
สาธุสาธุเด้อค่ะมันมานมาร่วมบุญนำกันพี่น้องเพิ่นมานเพิ่นอันต้องมานแน่นอนเนี่ยบุญกุศลมีแน่นอนคือสาวเสริมนี่ล่ะเพจบ้านเฮ็ดเฮียนเฮ็ดหยังให้แม่ย่าก็บ่ได้หวังอีหยังหลายดอกค่ะแต่ว่าผลบุญก็ลอยตอบสนองน้ำก้นอยู่ <laughs> ถือเลข3งวดซ้อนพุ่นนะพี่น้อง <laughs> แต่ว่าเว้าเป็นแต่ถือหลายถือหลายนะคะ ถือ1,000ได้กำไร500ค่ะ อันนี้เนาะเอาลืมอ่านฮอดชื่อมันเห็นว่าเอาเรื่องเลขมาน่ะซุมื้อนี้ก็เลยจะกลายเป็นคนมักเลขไปขึ้นไปแล้ว เอาค่ะบัดนี้พี่น้องส่งมาจากพี่สมจิตเนาะค่ะอิ่มละเอียดเนาะค่ะอันนี้พี่สมจิตอิ่มละเอียดเนาะค่ะจากจังหวัดสมุทรปราการเด้อค่ะ เปิดทางไหนเนาะนี่เนาะเดี๋ยวขอเปิดอนุญาตเปิดนี่ซะนี่ อันนี้โอ้อันนี้เห็นว่าเป็นเพิ่นมาร่วมบุญนำจังว่าเพราะว่าพี่น้องเพิ่น inbox มาหลาย แล้วเสริมกับปลื้มปิติค่ะ ในส่วนนี้เขาก็ได้โปรยทานคำว่าโปรยทานนั่นนี่มีแต่การให้การให้ก็คือการทำบุญเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ลางคนน่ะค่ะนอกเหนือไปจาก คันบ่แม่นเด็กน้อยเด็กไหนเพิ่นก็บ่ได้ใส่เด้ผู้ลางคนน่ะผู้เฒ่าผู้แก่คือแม่ตู้เนี่ยไปรับไปเก็บมาจากวัดแล้วก็เก็บท่อนไว้บูส้มบูซาไปอีกคนนี้เนี่ยตามความเชื่อของเพิ่นหรือว่าอันนั้นแหละเนาะพูดน่ะพี่น้อง งามงามตรงนี้ไงนึงค่ะจากพี่ไอ้ สมจิตเนาะค่ะ อิ่มละเอียดเนาะค่ะจากจังหวัดสมุทรปราการขออนุโมทนาสาธุนำเด้อค่ะ
ครับ
เรียนรู้แล้วบัดนี้พี่น้อง เอาไว้นี่ก่อนเพราะว่าเสริมนี่สิแยกแล้วจะมาเขียนชื่อเด้แม่นบ่ล่ะก็ก่อนอื่นเนาะค่ะก็ขออ่านรายชื่อรายนามพี่น้องเพิ่นมาร่วมบุญนำอีกเนาะค่ะต่อจากนั้นไปเนาะพี่น้องเนาะส่วนยอดรอบ อันยอดร่วมบุญเนี่ยเดี๋ยวไว้มือใกล้ๆมอๆแล้วเสริมสิไอ้แจ้งพี่น้องเด้อค่ะเสริมมาเฮ็ดอีหยังที่แบบให้มันโล่งให้มันแจ้งเนาะค่ะนั่นล่ะแต่ว่าผู้เพิ่นให้เพิ่นบ่ได้คิดหยัง ท้ายสุดแล้วเพิ่นก็รู้ว่าเสริมเป็นเจ้าภาพเพียงแต่ผู้เดียวเนาะค่ะกับพ่อปู่แม่ย่ากับพ่อกับแม่เนี่ยก็มีแต่ครอบครัวนี่ล่ะค่ะ เนาะ อันนี้ก็ขออนุญาตเลยเด้อค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะมื้อนี้ก็มีพี่น้องเพิ่นมาร่วมทำบุญใส่บาตรผ้าใหม่อีก3ท่านเนาะค่ะ พี่สุภารัตน์เนาะค่ะรวมสุขพร้อมครอบครัว 1,000 กับ19 บาทเนาะค่ะ แม่ออนนิชาเนาะค่ะสีสว่าง399 บาทแล้วก็พี่เนาะค่ะถ้าจำได้ก็คือพี่เพิ่นมาร่วมบุญงานบวชบ่าวเบี้ยวอยู่แต่ว่าปีนี้เพิ่นต้องไปที่อิตาลีเนาะค่ะก็เลยบ่ได้มาร่วมบุญก็ขอส่งเงินมาไอ้ร่วมบุญน้ำพระไม่ใส่บาตรพระไม่ให้แน่เนาะค่ะ500 บาทเด้อค่ะกราบอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านเด้อค่ะ
สาธุครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะค่ะโปรยทานพี่น้อง โปรยทานค่ะบัดนี้โปรยทานเนี่ยจะเว้าสู่พี่น้องฟังเด้อค่ะโปรยทานนี่สิมีโปรยทานนี่พี่น้องเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเพิ่มแต่ว่าก็นั่นล่ะเด้อค่ะรวมยอดทั้งหมดเนาะค่ะโปรยทานนี่เป็นเงิน 2,260 บาทเนาะค่ะมาเบิ่งอันนี้คือมันเกินแน่นอนเด้อค่ะในอีกส่วนหนึ่งก็ยังมีการพับต่อไปอีกอยู่สำหรับอันนี้เนาะค่ะสาวเฉิ่มบ่ได้มีเวลาพับก็ขอให้เนาะค่ะขอซื้อมาเลยแล้วก็เป็นการที่ว่าแบบหยังก็ล่ะเพิ่นร่วมบุญนำแล้วก็ซื้อมาเลยเพิ่นร่วมบุญนำบ่แม่นหยังดอกค่ะเพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยังเพิ่นพับให้ล้าๆในส่วนนั้นเพิ่นก็ขอคิดแต่ส่วนของเงินน่ะค่ะนั่นล่ะก็ขออนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะแล้วก็รวมถึงนี่ล่ะญาติพี่น้องสาวเฉิ่มแล้วก็สาวเฉิ่มแล้วก็แม่นี่ค่ะเฮ็ดร่วมกันเนาะค่ะนี่พี่น้อง นี่พูดน่ะ คือสาวเฉิ่มก็อ่านรายชื่อรายนามไปแน่แล้วว่าแม่นมีอยู่เทิงอีกบ่แม่นบ่
มีอยู่
อันของแม่เนาะอันของแม่น่ะเนาะดอกสีฟ้าแม่น อันนี้ใส่เท่าใดก็บ่เต็มนะค่ะเพราะมันหนักเพิ่นก็ล้นลงล้นล้นเนาะค่ะแต่ว่าคิดว่าตั้งสาวเฉิ่ม ที่เฮ็ดออกไปเนี่ยก็ประมาณเกือบ 5,000 แล้วรวมถึงของพี่น้องพร้อมนะคะรวมๆกันเนี่ยแต่ว่าเฮาก็ยังบ่ได้หยุดเฮ็ดเด้ค่ะคือกระดาษคือหยังเงินหลอกเงินเหรียญที่ว่าพี่น้องเพิ่นร่วมบุญมาอีกค่ะกราบอนุโมทนาสาธุนำเด้อค่ะถึงพี่พุทธพี่ใต้พี่สุดารัตน์เนาะค่ะสาวเฉิ่มก็ได้
สาธุสาธุครับ
ร่วมอนุโมทนาก่อนหน้านี้แล้วเนาะค่ะยังบ่หมดเด้พี่น้องขออนุญาตพี่เพิ่นร่วมบุญเนาะค่ะที่อ่านไปหันก็มีเพิ่นใส่บาตรพระใหม่แล้วก็มาเฮ็ดโปรยทานนำแต่ว่าพี่น้องเพิ่นก็มาร่วมบุญบ่ขาดสายเลยเด้พี่น้องนี่ล่ะค่ะ มื้อนี้ก็ขออ่านรายชื่อรายนามเลยเนาะค่ะ ขอเป็นครอบครัวเนาะค่ะครอบครัวเอี่ยมละออเนาะค่ะ500 บาทเนาะค่ะ พี่ชารินี 1,000 บาทพร้อมครอบครัว พี่เกตยดาเนาะค่ะพรมจิตเนาะค่ะที่ว่าเพิ่นโอนมาให้ว่างั้นร่วมสมทบทุนเฮ็ดบ้านเฮ็ดเฮียนต่อเติมให้พ่อให้แม่อีก 2,000 บาทกับท่านเดียวกันนะคะกราบขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ
ครับ
น้องเปิ้ลเนาะค่ะเปิ้นเขียนว่าน้องเปิ้ลจากประจวบคีรีขันธ์เนาะค่ะ500 บาทแล้วกับพี่ภาวดีเนาะค่ะคามานกับ 1,000 บาทนะคะรอบนี้ก็เป็นรอบที่ว่าเพิ่นร่วมบุญมาเรื่อยๆว่างกฐินนั่นเพิ่นก็จำได้ว่าเพิ่นก็ร่วมบุญนำเนาะค่ะ แม่ออนนิชาเนาะค่ะผู้เพิ่นร่วมใส่บาตรพาไม้ว่างหันอีก300 บาทเนาะค่ะเราเสริมแยกเป็นสัดเป็นส่วนไว้นะคะ แล้วก็พี่กันทการเนาะค่ะชัยพจน์300 บาท แล้วก็พี่กมลธิดาเขียวศรี550 บาทเนาะค่ะครอบครัวสายชน500 บาทพี่บุญ300 บาท พี่คณิษฐาเนาะค่ะพร้อมครอบครัว500 บาทรวมถึง พี่ซิมเนาะค่ะ พี่ซิมเนาะค่ะ100 บาทเนาะค่ะกราบอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านเด้อค่ะรวมถึงพี่น้องที่ว่าบางท่านเพิ่นกะนั่นละกะสิร่วมบุญน้ำยุกะฮอดมือบุญมืองานแล้วเพิ่นกะยังสิร่วมบุญน้ำสาวเฉิ่มยุกะกราบอนุโมทนาสาธุได้ร่วมบุญร่วมงานในครั้งนี้เพราะว่าอย่างที่พี่น้องสาวเฉิ่มเบิ่งไปเบิ่งมาแล้วมันก็ต้องเกิดเอ่ยคำว่างานไม่ใหญ่แน่นะวิ
สาธุสาธุครับ
บ่ใหญ่บ่แน่โอ้บ่ใหญ่บ่แน่ซั่นเราเสริมว่าบ่น้อยแน่นอนนะคะจากเบิ่งญาติพี่น้องจากเบิ่งกันเฮาเล่าคนหรือว่าเรียนเชิญญาติพี่น้องป้องไปทั้งสาวเฉิมและกระทั่งในหูดำ ทางนี้ทางนั้นเนาะค่ะมันก็เป็นการที่ว่าค่าใช้จ่ายอ่ะมันต้องหลายแน่นอนแต่ว่าสาวเฉิมก็บอกกับครอบครัวแล้วก็บอกกับญาติพี่น้องแล้ว ถ้าได้จัดก็คือเต็มที่ขาดเหลือประการใดก็ขอแต่แรงกายแรงเชียร์จากพี่น้องไทบ้านหอบบ้านเฮาเนี่ยค่ะบ่แม่นเรื่องทุนทรัพย์เด้ค่ะก็คือ เรื่องกายเรื่องแรงเฮานี่ล่ะ แม่คอกแม่ครัวสำคัญที่สุดพี่น้อง เด็กน้อยเด็กหยังที่ว่าไปเสิร์ฟพร้อมกันนี่สำคัญที่สุด จั่งว่าสาวเฉิ่มวานให้แม่ย่าพ่อปู่เนี่ยไปเล่าการเล่างานเล่าให้มันถูกเนาะ เฮาก็บ่ได้ไปเล่านำเพิ่น แต่ว่าก็มั่นใจว่าญาติผู้ใหญ่ทางบ้านจอมแจ้งเนี่ย เพิ่นสามัคคีปรองดองกันดีเยี่ยมเนาะค่ะ แต่ว่าทางนี้ทางนี้นั่นล่ะ อย่างอื่นสาวเฉิ่มบ่กังวลดอกค่ะ แต่ว่ากังวลแน่กะ บัดเทื่อเฮาเว้าบ่ได้ เฮาเล่าแขก เพิ่นก็เว้าอยู่ว่า อาจจะไปช่วงเช้า อาจจะไปช่วงเย็น เห็นงานน้องเจ้าของละค่ะ สุดท้ายแล้วเจ้าภาพเฮา เพิ่นปลื้ม เพิ่นดี เพิ่นหยัง เพิ่นคิดว่าเจ้าภาพเนี่ยเป็นกันเอง เป็นนั่นกันนี่ คนเฮามาหามาเล่ากัน มารอกันคือเก่าพี่น้อง แม่นสิมาเช้าแล้ว เฮ้อ ไปแลงกันนะ ไปเบิ่งหมอหลอกหมอลำ ไปกินข้าวกินน้ำก็ขอเรียนเชิญค่ะ บ่แม่นว่ามาแต่เช้าก็อยากให้มาแต่เช้า มาแต่แลงก็อยากให้มาแต่แลง นั่นล่ะ ก็มาตุ้มมาโฮมมาเอาบุญนำกันค่ะ หมดเท่าใดก็บ่ว่า แต่ว่าเนาะพี่น้องเนาะ อยากให้งานนี้ลุล่วงไปด้วยดี ทางครอบครัวนี่ก็ประชุมกันเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วว่าใส่งบประมาณเท่านั้นเท่านี้ บ่อยากตั้งงบค่ะ เอาเป็นว่าเฮาจะต้อนรับแขกให้ดีที่สุดเท่าที่เฮาจะเฮ็ดได้ แล้วก็พี่น้องป้องปายเฮาเนี่ย เท่าที่พี่น้องป้องปายเฮาเนี่ยสิซ่อยกันได้เนาะค่ะ ก็เอ่ยมานี่ก็กราบอนุโมทนาสาธุอีกรอบเด้อพี่น้องเด้อ จักสิเว้าคำใดเนาะค่ะ นอกจากคำนี้ ร่วมบุญร่วมกันร่วมงานนำกันนี่ก็ขอขอบพระคุณพี่น้องป้องปายสุขุสุคนในช่องอิสาน บ้านสาวเฉิ่มเนี่ยค่ะ บ่ว่าเป็น Facebook Fanpage หรือว่าจะเป็น YouTube เนาะค่ะ ที่มาร่วมทำบุญ หรือว่าบ่ได้มาร่วมทำบุญ นั่นก็คือส่วนใหญ่เลยล่ะ ที่ว่าพี่น้องเขามารับชมแล้วก็เขามาอวยพรร่วมอนุโมทนานำเนาะค่ะ บ่มีพี่น้องก็บ่มีสาวเฉิ่มคือเก่า บ่มีสาวเฉิ่มก็บ่ได้มีเงินมีคำมาเฮ็ดบุญเฮ็ดงานใหญ่ปานนี้เนาะค่ะ จั่งใดก็ขอเรียนเชิญเด้อค่ะ สุดท้ายนี้เนาะค่ะ ทุกๆท่านเลยเด้อค่ะ มาร่วมอนุโมสาธุนำกันค่ะ สาธุ สาธุค่ะ
ครับ
สาวเฉิ่มฮักพี่น้องเด้อค่ะ